วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออก โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 สอง
มีรถเราก็มีบัตรอยากได้เงินสดกดได้ทันที เฮ้เรื่องด่วนเราพร้อมเต็มที่บัตรเราดีดีผ่อนได้ดังใจ เรื่องดอกไม่ต้องคิดหนักเราไม่ต้องควักถ้าไม่ได้ใช้ฉุกเฉินเราเบิกมาได้มีเงินวันไหน ก็มาโปะโปะโปะเฮ้
ครั้งแรกกับสินเชื่อรถยนต์จากไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นบัตรกดเงินสดพร้อมใช้ไม่ต้องโอนเล่มรถยังมีขับกดได้ทุกตู้ เอ ที เอ็ม ผ่อนตามใจโปะได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ดตัว
ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากล พัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบ วันนี้การท่าเรือก้าวไกลเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง เราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
นี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลย ไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอ
สนใจสิ แต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะ
ปรึกษา Exim Bank สิ เขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศ ขยายกำลังการผลิต ขยายตลาด จนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลย
โอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆ
โทรเลย ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 Exim Bank สนับสนุน เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป ไทย สู่เวทีโลก
ถ้าจะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา แล้ว เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เอเชียขับเคลื่อนโลกทั้งใบ นี่เป็นทั้งหัวข้อและเป็นคำถามนะครับ ในการสัมมนาระดับภูมิภาคที่เครือ The Nation จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ในโอกาสครบรอบ สี่สิบสาม ปีของ The Nation นะครับ เป็นคำถามที่ใหญ่มาก เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเอเชียอย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าเป็นภูมิภาคที่ มีพลังทางเศรษฐกิจที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมา เศรษฐกิจในโลกตะวันตกไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือสหรัฐนั้นกำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ เพราะฉะนั้นทุกสายตาก็มองมาที่เอเชียว่าจะเป็นหัวรถจักรที่จะฉุดเศรษฐกิจของโลกเนี่ยให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างไงคุณสุชัยครับเรา
ครับ
ได้ยินได้ฟังในวันนั้นนะครับมีพูดง่ายๆว่าเป็น top ซี อี โอ จากทั่วเอเชีย
ครับ
นะครับมานั่งแลกเปลี่ยนความเห็นกันเพื่อตอบคำถามนะครับว่าเอเชียพร้อมแค่ไหนที่จะขับเคลื่อนโลกทั้งใบนี้
ครับมาจากทั้งญี่ปุ่นทั้งเวียดนามบรูไน พม่า เขมร ซึ่งเป็น ซี อี โอ ในวงการต่างๆนะครับที่มาร่วมระดมความคิดเห็นเราตั้งหัวข้อ ว่า Business Vision สองพัน สองพันยี่สิบ ก็คือว่ามองไปข้างหน้าซิจากนี้ไปอีกเจ็ดปี ในแง่ของเอเชียเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนโลกทั้งโลกได้หรือเปล่า มีทั้งประธานโตโยต้าประจำประเทศไทยครับคุณโกอิชิธนาดะ มี ประธานบริหารของแบงก์กรุงเทพคุณชาติสิริโสพลพาณิชย์ มีประธานเอเชียอิงฟอรัมจากบรูไนดารุสลัม ดาโต พาดูก้าทิโมธีอองเต็กมองครับ และมาจากเวียดนามนี่คือประธานของบริษัทชื่อเวียดนาม International Law Firm โงตันตุง จากพม่าน่าสนใจครับเป็นนักธุรกิจหนุ่ม ที่มีธุรกิจเกือบทุกด้านทั้งธนาคารทั้งโรงแรมทั้งอสังหาริมทรัพย์นะครับอูซอซอเป็นประธานของกลุ่มชื่อ Max Myanmar Group มาจากกัมพูชานี่ เป็นชาวออสเตรเลียนแต่ว่าไปเขาบอกได้เขาได้สัญชาติกัมพูชาแล้วนะครับเป็น ซี อี โอ ของกลุ่ม telecom ที่ชื่อ EasyCom คอป พอบลังช์ฮอเกน และ ผมก็เป็นคนไปดำเนินรายการครับก็ได้ข้อมูลความรู้ที่ดีมากเลยครับคุณเทพชัยก็ฟังอยู่นะครับ
ครับ
คิดว่าประเด็นที่ ซี อี โอ ของเอเชียนำเสนอเนี่ยมีความเหมือนความต่างกันยังไงครับ
ผมคิดว่ามีความเหมือนก็คือว่าทุกคนก็มีความเชื่อนะครับว่าเอเชียกำลังอยู่ในฐานะที่ ถ้ามีการปรับ กลไกภายในนะครับจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าบางปัญหาได้เนี่ย โอกาสที่เอเชียเนี่ยจะมีบทบาทโดดเด่นในด้านเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ยก็มีสูง
ครับ
แต่ว่าก็แน่นอนนะครับว่า ภายในบ้านของประเทศในเอเชีย ต่างๆเองที่ก็มีไม่น้อยคุณสุชัยครับโดยเฉพาะ เรื่องของไอ้กลไกที่จะเชื่อมโยงอาเซียนสิบประเทศเข้าด้วยกันเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่ากลไกตาม บนแผ่นกระดาษแล้วเนี่ยโอ้โหตกลงกันยิบดีเลยนะว่าจะ ร่วมมือกันนะครับจะมีการปรับแก้กฎหมายจะมีการลด กำแพงในด้านต่างๆทั้งภาษีทั้งที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยแต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ย แม้แต่อาเซียนสิบประเทศที่ถือว่ามีความใกล้ชิดกันมากเลยเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะแสดงความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะเป็นประชาคม หนึ่งเดียวในอีกสองปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพที่ใหญ่ขึ้นในเอเชียทั้งประเทศเนี่ย มันก็มีความหลากหลายทางด้านเศรษฐกิจทางด้านระบบการเมืองกันสูงมากเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าที่จะให้ทั้งอาเซียนสิบประเทศบวกกับประเทศอย่างจีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกัน
ก็อย่างที่ดาโตทิโมธีอองจากบรูไนพูดนะครับว่าอาเซียนนี่มีตั้งแต่ประเทศนี้ประชากรสองร้อยสี่สิบล้านจนถึงเล็กที่สุด สี่แสนคนในที่บรูไนนี่มีประชากรแค่ สี่แสน เอง และ รายได้ต่อหัวนี่นะห่างกันถึงหกสิบเท่านะประเทศที่รวยที่สุดกับประเทศที่จนที่สุด
ใช่ครับ
ฉะนั้นเขาก็มองว่าการที่จะรวมเป็นหนึ่งเนี่ยหรือว่าจะเป็น กลุ่มประเทศอาเซียนที่จะมีตลาดร่วมแล้วก็จะมีอะไรที่เป็นหนึ่งเนี่ยต้องทำการบ้านอีกเยอะครับ เท่าที่เห็นอยู่ขณะนี้เขาบอกว่ายังห่างไกลพูดง่ายๆ และความแตกต่างกันเนี่ยมันจะยังดำรงอยู่นะถ้าหากไม่มีการทำหรือว่ามีมาตรการ
ใช่ครับ
ที่จะเปิดประเทศมากกว่านี้คุณเทพจะได้ยินใช่ไหมว่าดาโตทิโมธีอ่องพูดถึงว่าเอาแค่ง่ายๆเรื่องความสะดวกในการตั้งบริษัทใหม่เนี่ย
โอ้ก็เรื่องใหญ่แล้ว เพราะว่าในอา
ใช้เวลาว่ากี่วันแต่ละประเทศ
ใช่อาเซียนสิบประเทศเนี่ยมันก็มีระบบราชการที่มันแตกต่างกันไป บางประเทศที่อาจจะล้ำหน้าหน่อยอย่างสิงคโปร์นะครับก็ทุกอย่างมันก็ดูรวดเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
ประเทศที่มันล้าหลังหน่อยหรือทางด้านระบบราชการเนี่ยมันก็ช้ามากก็มีตัวอย่างเขาก็อ้างอิงถึง การสำรวจนะครับของธนาคารโลกเนี่ย เกี่ยวกับไอ้กลไกของระบบราชการของประเทศอาเซียนต่างๆว่าเอ๊ะเวลาคนไปขอทำเรื่องต่างๆเช่นจะขอเปิดบริษัทใช่ไหมครับหรือว่าจะขออนุญาตก่อสร้างเนี่ย
ครับ
แต่ละประเทศเนี่ยกลไกของรัฐเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ในการออกใบอนุญาตมีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมากเลยนะครับฟังแล้วก็ตลกดีก็บอกอย่างเช่นสิงคโปร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีใครสักคนหนึ่งบอกว่าต้องการไปขอใบอนุญาตทำธุรกิจเนี่ย ยื่นวันนี้เนี่ยอีกสามวันข้างหน้าเนี่ยใบอนุญาตออกเลยนะครับถ้าหลักฐานทุกอย่างครบครัน
ครับ
อินโดนีเซียใช้เวลาสี่สิบเจ็ดวัน
อืม
นะครับถ้าบรูไนเนี่ยโอ้โหหนึ่งร้อยหนึ่งวัน ก็เห็นชัดเจนว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากเลยว่า ถ้าอาเซียนสิบประเทศเนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวทางด้านเศรษฐกิจจริงๆเนี่ย
ครับ
พวกกฎระเบียบทั้งหลายกลไกทั้งหลายเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยนะ คุณจะขอใบอนุญาตที่สิงคโปร์หรือมาเลหรือไทยหรือว่าที่เขมรเนี่ย
ครับ
จำนวนวันเวลาในการพิจารณาใบอนุญาตเนี่ยมันควรจะใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สามวันหรือสี่วันห้าวันเต็มที่แต่ไม่ใช่ประเทศหนึ่งสามวันอีกประเทศหนึ่งร้อยหนึ่งวันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแบบอย่างให้เห็นว่าความไม่พร้อมของอาเซียนเนี่ยก็มีอยู่เยอะมากนะครับ
ใช่ครับก็แน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยคือว่าแต่ละประเทศยังรักษาความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วก็มีเหตุผลปัจจัยที่แตกต่างกันว่าประสิทธิภาพในการบริหารระบบราชการเนี่ยจะทำยังไงผมก็มองไม่ออกนะคุณเทพชัยว่าสมมติว่าอาเซียนสิบประเทศบอกว่าจะเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมาเอาเรื่องกติกาข้าราชการเช่นเรื่องขอใบอนุญาตตั้งบริษัทใหม่เนี่ยมาทำเป็นระบบเดียวกันเลยได้ไหมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม เพราะว่า มันก็จะมีผลประโยชน์ที่ต้องปกป้องของตัวเอง แต่ผมว่าก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ว่าถามจริงๆแต่ว่าอาเซียนพร้อมแค่ไหนหรือเปล่าในการที่จะเป็นหนึ่ง คือเขาก็เปรียบเทียบกับ อี ยู ครับ ของสหภาพยุโรปที่ เป้าหมายสำคัญแล้วก็ทำได้ในหลายระดับแล้วล่ะ ที่จะเป็น ระบบเดียวกันได้
ใช่ครับ ของข้าราชการเนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ว่าถ้าเราไปดูภาคเอกชนนะครับอย่างที่คุณธนดะซึ่งเป็นประธานของโตโยต้าเนี่ยเขาให้ข้อมูลเนี่ยน่าสนใจมากคือเอกชนนี่ก็เดินไปข้างหน้าแล้วนะ
ครับ
โตโยต้านี่ก็ถือว่าเขาขับเคลื่อนเอเชียไปแล้วล่ะ
อืมใช่
คืนขับไม่ขับไม่รู้แต่โตโยต้านี่ขับไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือ อย่างที่รู้กันนะครับว่าโตโยต้าทุกวันนี้ก็ทวงตำแหน่งเบอร์หนึ่งของการจำหน่ายรถยนต์ทั่วโลกกลับมาได้แล้วล่ะหลังจากที่เซไปอยู่ปีสองปีนะครับเพราะปัญหาเรื่อง เรื่องระบบรถใช่ไหมครับตอนนี้ถือว่ากลับเป็นเบอร์หนึ่งอย่างสง่างามแล้วแหละครับ
ครับ
ทุกวันนี้โตโยต้าเขามองเอเชียเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองนะ
อืม
นอกจากญี่ปุ่นแล้วก็ถือว่าเป็น second home ของบริษัทญี่ปุ่นโดยเฉพาะโตโยต้าเลยซึ่งหมายความว่าทางโตโยต้าเนี่ยก็พร้อมใช้เอเชียเนี่ยเป็นฐาน
ครับ
ในการที่จะบุกเข้าไปในส่วนต่างๆของโลก
อืม
ทุกวันนี้ทั่วโลกเนี่ยปีที่แล้วจำนวนรถยนต์ที่ขายกันเนี่ยประมาณแปดสิบสองล้านคันทั่วโลกนะ
ครับ
โตโยต้าเนี่ย จะยี่ห้อเดียวเนี่ยครับคว้าไปถึงเก้าล้านอ่ะสิบคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำของรถที่จ่ายขายทั่วโลกนะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้เมืองไทยเนี่ยยอดขายเหมือนกันนะครับอันดับสี่ของโลกนะ
อื
ก็ถือว่าเยอะมากเป็นรอง
ม
เฉพาะญี่ปุ่นกับอเมริกาเท่านั้นเองก็ถือว่าตอนนี้ในเอเชียเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ครับ
แล้วถ้าเพื่อตอบคำถามว่าเอเชียจะขับเคลื่อนโลกนี้ได้ไหมโตโยต้าก็เป็นตัวอย่างของภาคเอกชนที่ดีในแง่ที่ว่ามีความพร้อมมาละที่จะเป็นผู้นำในทางด้านนี้
อืมใช่ครับฉะนั้นก็คือทางเอกชนเนี่ยผมว่าเคลื่อนได้เร็วกว่าแล้วถ้าเอกชนมาคุยกัน ซึ่งผมก็เชื่อว่าคุยกันอยู่นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยห้าหกประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างก้าวหน้าเขาก็คุยกันเป็นประจำแต่ว่าจะทำยังไงถึงจะดึงประเทศอย่างเช่นกัมพูชาพม่าแล้วก็ลาวเนี่ยให้ขึ้นมาในระดับเดียวกันหรือว่าบรูไนด้วยซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก มีนักธุรกิจรุ่นหนุ่มรุ่นใหญ่ของพม่าคืออูซอซอนี่ กลุ่ม Max เมียนมากรุ๊ปนะครับคุณเทพใจฟังแล้วก็เห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่านักธุรกิจใหม่ของพม่าเนี่ยเขา ก็พร้อมนะที่จะบุกไปข้างหน้าแล้วแหละ
ใช่ครับอูซอซอนี้ประวัติน่าสนใจมากเขาเคยต้อง ระเหเร่ร่อนออกจากประเทศพม่าเนี่ยไปต่างประเทศอยู่หลายปีนะ
ครับ
แต่โชคดีมากเลยเขาไป อยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็พูดง่ายๆว่าคือหนีภัยทางการเมืองแหละนะครับไปอยู่ญี่ปุ่นอยู่ สี่ห้า ปีเนี่ย
ครับ
และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักธุรกิจเขาเลยนะ
อืม
เขาทำไงรู้ไหมครับเขาเอารถเก่าๆญี่ปุ่นเนี่ยส่งกลับไปขายในพม่า
เออ
เพราะว่าในขณะนั้นเมื่อสักสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยพม่าเขาห้ามรถใหม่เข้าประเทศนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะให้เฉพาะรถที่เป็นมือสองเท่านั้นที่เข้าประเทศได้ จากเป็นคนขายรถมือสองเขาก็กลายก็ขยายธุรกิจมากมายเลยทำโรงแรมทำ ทางด้านการเงินต่างๆตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งของพม่าแล้วนะครับ
ครับ
เขาเชื่อมั่นเขามีความมั่นใจว่าถ้าดูจากไอ้จังหวะนะครับหรือว่าไอ้ ไอ้ความกว้างหรือความไกลของของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในพม่าขณะนี้
ครับ
ก็ทำให้เขามั่นใจว่าตอนนี้คนในพม่าส่วนใหญ่เนี่ยได้ริมรสเรียกว่าประชาธิปไตยหรือบรรยากาศของเสรีภาพไปละ
อืม
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นักธุรกิจเนี่ยเพราะฉะนั้นเขามีความเชื่อว่าโอกาสที่มันจะถอยหลังกลับไป ก็คงจะยากก็ละนะครับแล้วก็แต่ว่าอย่างว่านะครับเขาก็มีความเชื่อว่า พม่าจะเดินหน้าได้เต็มที่จริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อชนชั้นกลางในพม่านะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ
เข้ามามีบทบาทจริงๆเพื่อจะขับเคลื่อนให้พม่าเดินหน้าไปได้แล้วก็
ครับ
ไม่เป็นการสกัดกั้นไม่ให้ไอ้ไอ้กลุ่มอำนาจเก่าหรือคือพวกนี้คือทหารนั่นแหละนะครับ
อืมครับ
มาขันมาขวางกั้นหรือว่าทำให้พม่าต้องกลับไปเป็นเผด็จการเหมือนเดิม
ครับผมก็ถามเขาเรื่องระบบการศึกษาเขาก็บอกมันต้องแก้กันตั้งแต่ระดับประถมมัธยมเลยแหละไม่ใช่แค่ระดับมหาวิทยาลัยอย่างเดียว เพราะว่าที่ผมห่วงก็คือว่าพม่าเนี่ย ตั้งแต่สมัยทหารยึดอำนาจก็ปิดมหาวิทยาลัยไป ยี่สิบสามสิบ ปีเลย ไม่มีการเรียนระดับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยที่เคยโด่งดังอย่างเช่นมหาวิทยาลัยแห่งชาติของพม่าเนี่ยก็ถูกปิดมาตลอดเพราะว่าไม่ต้องการให้ปัญญาชนรวมตัวกันได้ ช่วงนี้พอปฏิรูปประเทศเปิดประเทศนี่ก็กำลังจะเปิดมหาวิทยาลัยใหม่ แต่ว่ามหาวิทยาลัยอย่างเดียวเนี่ยไม่พอเพราะมันต้องป้อนมาจากระดับประถมมัธยม ซึ่งขณะนี้ก็ ยังไม่ชัดเจนครับว่ารัฐบาล ของประธานาธิบดีเต็งเส่งนี่ให้ความสำคัญแค่ไหนยังไงเพราะว่าการลงทุนการศึกษานี่ระยะยาวนะครับจะต้องเริ่มแล้วก็จะต้องเห็นผลนี่ก็อย่างน้อยห้าปีสิบปีจากนี้ไปแต่ว่าพม่าต้องการจะพัฒนาเปิดประเทศ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถ้าการศึกษาไม่ดีเนี่ยประชาธิปไตยไปไม่รอดนะครับ
ครับ
เพราะความเข้าใจถึงความหมายของคำว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่ อยู่ดีๆก็จะว่าสั่งได้ว่าคุณต้องเป็นประชาธิปไตยแล้วมันก็จะเป็นนะครับมันอยู่ที่การเข้าถึงมันอยู่ที่การเข้าใจ วิถีชีวิต การยอมรับความเห็นต่าง การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลการรับรู้ข่าวสารเสรีภาพของสื่อทั้งหมดนี้เป็นส่วนสำคัญมากฉะนั้นนี่ก็คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศพม่าซึ่งกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ ความทันสมัยเนี่ยจะต้องพิจารณาด้วยนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นสิ่งท้าทายอีกประเด็นหนึ่งสำหรับ
ครับ
เอเชียในปีสองพันยี่สิบครับ
ครับที่น่าสนใจคุณสุริชัยครับก็คือว่าเรามีตัวแทนจากเวียดนามใช่ไหมครับที่เป็น
ครับ ครับ
นักธุรกิจหนุ่มเลยนะครับเขาตั้งบริษัทกฎหมายขึ้นมานะซึ่งในเวียดนามนี่บริษัทที่ทำทางด้านกฎหมายนี่มีไม่เยอะนะแต่ว่าบริษัทของเขาเนี่ยนายงูทันทังทันทังเนี่ยทันทังนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็เป็นประธานของบริษัทเวียดนาม International Law Firm นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ได้รับความน่าเชื่อถือมากเลย
ครับ
ก็ไม่น่าสนใจมากเพราะว่าคุณแจ๊ก็ถามก็ถึงเรื่องการมองประเทศไทยนะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย ไทยมองเวียดนามว่าเป็นคู่แข่งใช่ไหมจะเป็นคู่แข่งเวียดนามก็มองไทยว่าเป็นทั้งคู่แข่งด้วยแล้วก็จะเป็นคนที่จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างได้ด้วยใช่ไหมครับนั่นคือเมื่อหลายปีมาแล้วล่ะ
ครับ อืม
แต่ตอนนี้มันมีคู่แข่งใหม่ที่ที่ที่เวียดนามอาจจะกลัวมากเป็นพิเศษเลยคือพม่า <laughs> เพราะพม่านี่เปิดประเทศอย่างนี้โอ้โหความสนใจที่เคยอยู่กับเวียดนามเนี่ยเทมาทางพม่าหมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าพม่าไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแต่ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวไง
อืม
พม่ามันเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองด้วย
อันนั้นที่เวียดนามกลัวนะ
เดี๋ยวนี้คือคนที่กลัวคงไม่ใช่ชาวบ้านนะครับคงเป็นก็คงเป็นผู้นำในพรรคคอมมิวนิสต์มากกว่าที่มองว่าโอ้ถ้าเวียดนามถ้าพม่าเปลี่ยนขนาดนี้แล้วเนี่ยคนในเวียดนามจะมองพม่าอย่างไงใช่ไหมครับแล้วก็จะได้แรงบันดาลใจ
ครับ
ก็นำไปสู่การที่จะเลียนแบบนะครับหรือว่าทำให้คนคนเวียดนามมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าพม่าเปลี่ยนแปลงได้ทำไมในเวียดนามเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
ก็นี่เป็นความท้าทายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในพม่าที่มีผลสะท้อนไปถึงเวียดนามล่ะ
ครับ ทีนี้เวียดนามนี่เขาบอกว่าเจอการแข่งขันสองด้านด้านหนึ่งคือเศรษฐกิจใช่ไหมครับเขาบอกไทยเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจ ขณะที่พม่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองคำว่าคู่แข่งในที่นี้หมายถึงว่าผมเชื่อว่าทางเวียดนามก็มองเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยก้าวไปข้างหน้าเนี่ยจะต้องดูตัวอย่างหรือว่าดูว่าใครเหนือกว่าหรือว่า ล้าหลังกว่า ในแง่ไทยเนี่ยเวียดนามก็มองสมัยหนึ่งว่าทางด้านเศรษฐกิจนั้นไทยล้ำหน้าไปสิบกว่ายี่สิบปีแล้ว แต่ตอนนี้พม่าก็คิดว่าเออถ้าเร่ง steam เนี่ยก็อาจจะพอตามหลังได้ไม่ไกลนักแต่ว่าพอมาเจอพม่าเปิดประเทศเนี่ยเวียดนามผมว่าตกใจเลยนะเพราะว่าการปรับเปลี่ยนระบบการเมืองของพม่าจากระบบเผด็จการทหารเนี่ยมาเป็นระบอบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีการให้สื่อมีเสรีภาพ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มจะมีฝ่ายค้านด้วยเนี่ยนะครับเวียดนามมองแล้วก็เออแล้วถ้ามันเกิดจะต้องเปลี่ยนตามพม่าเนี่ยเวียดนามจะรับได้หรือเปล่า
ใช่มีคนเขามองว่าเวียดนามในบรรดาอาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ย เวียดนามเป็นประเทศที่อยู่ในข่ายที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในแง่ทางด้านเศรษฐกิจกับการเมืองนะครับเพราะว่า
ครับ
มีปัญหาคอร์รัปชันเยอะมาก
อืม
การไม่ยอมรับการไม่ยอมรับพรรคคอมมิวนิสต์ในแง่ของการบริหารประเทศเนี่ยมันมากขึ้นทุกทีทุกที
ครับ
แม้แต่ นายโงถันทุงที่ที่มาร่วมสัมมนาด้วยนะครับก็ยอมรับนะครับว่า เหตุผลหนึ่งที่เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยมันฟุบไปเลยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็เพราะว่าเป็นการบริหารที่ผิดพลาดมาก
ครับ
เนื่องจากว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งบริหารของประเทศเนี่ย จะเป็นรุ่นคนที่มีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวพันกับยุคสงครามไง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังมีความทัศนคติที่มันถูกผูกติดกับเรื่องของการ ความคิดที่มันต่อต้านหรือว่าที่มันยังล้าสมัยอยู่อ่ะ เรียกว่ามีเรียกว่ามีเวียดนาม
ใช่ครับ
war mentality อยู่นะครับคิดอะไรก็จะมีกรอบอยู่บางอย่าง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากเห็นซึ่งเขาคิดว่ามันเริ่มเกิดขึ้นบ้างแล้วคือในอย่างน้อยก็ในส่วนของภาคเอกชนก็คือ คนรุ่นใหม่ นะครับที่ไม่มีความรู้สึกผูกพันกับไอ้สภาพของเวียดนามในยุคสงครามเวียดนามมากเกินไป
ครับ
นะครับและคนเหล่านี้ก็ต้องการความโปร่งใสมากขึ้น
อืม
มีความคิดที่ เป็นโลกทัศน์ที่กว้างไกลมากขึ้นเขาบอกตรงนี้แหละถ้ามันถูกส่งเสริมนะครับได้รับการส่งเสริมจริงๆเนี่ย
อืม
เขาก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะเห็นเวียดนามยุคใหม่ที่มีผู้นำรุ่นใหม่เนี่ยที่จะขับเคลื่อนเวียดนามไปทิศทางที่ควรจะเป็นได้
แต่ผมยังไม่เคยเห็นประเทศไหนที่มีพรรคคอมมิวนิสต์แล้วเนี่ยจะยอมเปลี่ยนให้มีการเลือกตั้งให้มีฝ่ายค้านให้เป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับคือถ้า ไม่ใช่ว่าล้มไปเลยแล้วก็เกิดใหม่หรือมีการลุกฮือและเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอ้ประเภทที่พรรคคอมมิวนิสต์เองจะยอมคลายการควบคุม ก็ยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ครับ
ที่คิวบานี่ก็ยังไม่เกิด
ไม่ไม่เกิดแม้แต่จีนก็ยังไม่เกิด
ครับ
แต่ว่าในเวียดนามเนี่ยอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยอย่างน้อยทางผู้กุมอำนาจทางการเมืองเนี่ยก็ควรที่จะให้ภาคเอกชน
อืม
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยมีบทบาทในแง่ทางด้านเศรษฐกิจมากขึ้น ไม่ใช่กำหนดทุกอย่างมาจากพรรคคอมมิวนิสต์หรือรัฐบาลส่วนกลางอย่างเดียว
ครับ
ผมว่านี่คือเป็นประเด็นที่ที่คนรุ่นใหม่เวียดนามเขาต้องการเห็นอย่างมากเลย
อืมคือถ้าไปแบบแนวทางของจีนเนี่ยจีนก็พยายามที่จะพอเปิดกว้างทางเศรษฐกิจเนี่ยทางการเมืองก็ค่อยๆคลายนะครับแต่ก็แน่นอนคลายไม่ทันใจความรู้สึกของคนรุ่นใหม่เท่าไหร่ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าพอมีโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยความรู้สึกนึกคิดที่แต่ก่อนไม่สามารถแสดงออกเนี่ยมันแสดงออกได้ผมเชื่อว่าที่เวียดนามก็เจอ กับการที่คนรุ่นใหม่สามารถใช้โซเชียลมีเดียในการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองมากขึ้น แรงกดดันนี้ก็จะไปที่ผู้นำของเวียดนามของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามว่าจะทำยังไงจึงจะ ไม่กดดันจนถึงจุดเดือดพอจุดเดือดแล้วมันก็จะ มองไปที่อาหรับสปริงได้นะครับ
ครับ
เพราะว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็อ่านข่าวสารติดตามข่าวสารว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อียิปต์ก็ดีที่ตูนิเซียก็ดีที่ซีเรียก็ดีเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่ว่าเออ เรานัดหมายกันทางโซเชียลมีเดียนัดพบปะกัน และถ้ามีความคิดเห็นไม่ตรงกับรัฐบาลก็แสดงออกได้แล้วก็รวมตัวกันได้
ครับ
ฉะนั้นเห็นไหมครับว่าเมื่อเร็วๆนี้มีการ ชุมนุมของคนเวียดนามแต่ว่าเหตุผลคือต่อต้านจีน เกี่ยวกับ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้แต่ที่ผมดูอยู่ขณะนั้นก็คิดว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเวียดนามส่งเสริมให้คนออกมาเดินขบวนต่อต้านจีนเนี่ยอันตรายเพราะว่าหลังจากนั้นก็จะรวมตัวกันเนี่ยแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมืองภายในได้
ใช่ <laughs> จีนก็เคยเผชิญกับสถานการณ์คล้ายๆกันจำได้ไหมครับตอนที่เผชิญหน้ากับญี่ปุ่นไง
ใช่ครับ
ก็แอบแอบสนับสนุนให้ชาวบ้านมาชุมนุมเล่นงานญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงจุดหนึ่งโอ้โหทำไมออกกันมาเยอะเหลือเกินนะครับบางครั้งก็ออกมาเองนะครับก็เลยชักหวั่นๆว่าเอ๊ะถ้าจะปล่อยอย่างนี้ไปเนี่ยนะสักวันหนึ่งเกิดชาวบ้านรวมตัวขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลขึ้นมามันจะทำยังไง
ใช่ครับฉะนั้นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังในเมื่อวันศุกร์ในการสัมมนาก็น่าสนใจตรงนี้แหละครับมีทั้งประเด็นการเมืองมีทั้งประเด็นเศรษฐกิจมีทั้งการมองว่าอาเซียนเนี่ยจะรวมกันเป็นหนึ่งได้จริงจังแค่ไหนยังไงหรือเปล่า และมองว่าการแข่งขันการปรับตัว ก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากซึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าเอ่อเป็นหัวข้อที่ได้กระตุ้นให้เกิดความสนใจไม่น้อยสำหรับนักธุรกิจสำหรับนักการเมืองสำหรับผู้นำสังคมว่าจากนี้ไปจะต้องมองอะไรต้องปรับอะไรและจะต้อง เปิดทางให้กว้างการแข่งขันจะมาจากไหนบ้างครับ
ครับเวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย